ลำนี้ไม่ถูกนะครับ 998S ตัวเนี้ยบอกเลย ตัวนี้เนี่ยคัดที่เราพูดถึงในกุ้งกิ้งเนี่ยตัวเนี้ยเดี๋ยววันหน้าเราพาไปทดสอบให้ดู อันเนี้ยผมชอบจริงนะ RC8 เนี่ย 1190 เอาตรงมันเป็นรถที่ขี่สนุกนะ ผมบอกตรงนะหยาบๆนะโคตรถอย <laughs> มันเป็นรถที่แบบ คนบ้าแล้วผมขี่มาสักเกียร์สองแล้วกระแทกหน้ายังลอยอ่ะ สวัสดีครับเพื่อนๆชาวไทยเรสซิ่งครับวันนี้เรามากันแต่เช้าตื่นบ้านออกจากบ้านเช้าเลยมา แต่ก็ยังสายอยู่ดี เพราะวันนี้เป็นวันอีกหนึ่งวันที่เรามาช่างช่วยมาทำอะไรก็เขาเรียกว่างานกาแฟเช้า สวัสดีครับ โอ้ยอยู่สักไกลยังเรียกมา น้าแมนมาสนุกว่าพี่ถือโทรโข่งประกาศสักไกลเลย เนาะแล้วก็นี่แหละมางานกาแฟเช้าที่ช่างช่วย แล้วก็เข้ามาร่วมงานด้วย ดูว่ามีอะไรกันบ้าง เราไปรถกันจนเบื่อแล้วเนาะงานนี้เราก็มาดูเรื่องของมอเตอร์ไซค์กันบ้างดีกว่า เดี๋ยวเราเดินดูว่าในงานมีอะไรกันบ้างเนาะ ไปเดินดูกันดีกว่า เฮ้ยโอ้โหโอ้โห อันนี้ก็นะ คือจริงๆผมสนใจอยู่นะเรื่องไอ้รถพ่วงล่างเนี่ย ไอ้พวกลากเนี่ย นี่เขาก็จะมีชุดเชื่อมชุดต่อชุดเนี่ยมีใส่กันสะบัดด้วยนะ อันนี้น่าจะเป็นสายเดินทางกันเลยทีเดียว มีโซลาร์เซลล์ด้วยโอ้โหเด็ดจริง
ครับผมครับผมครับ เนี่ยเข้ามาเนี่ยเขาประกาศสวัสดีน้าแมนหน่อยครับสวัสดีครับน้าแมนครับ
เดี๋ยว สรุปนิ่งชื่องานอะไรเนี่ย
จิบ coffee ขี่ถ่ายรูปครับ
จิบทอฟฟี่
งานง่ายๆครับสำหรับพวกพ้องน้องพี่ครับเป็น culture ของเพื่อนๆที่เช้ามาเราก็หนีครอบครัวมาก่อน
อย่าใช้คำว่าหนี
แล้วก็ แล้วเนี่ย <laughs> หนี
อย่าใช้คำว่าหนี
พี่น้าแมนครับช่วยโพสไปทางนี้ครับทางนี้คือหลบหนีจากครอบครัวไปด้วย
เนี่ยฮะ
<laughs> อันนี้ฮะกำลังนี่หลบหนีจากครอบครัวนะครับเมื่อคืนไม่กลับบ้านแล้วก็เช้ามานี่
ใช่ครับ
ใช่ครับ
สรุปงานมีกี่โมงถึงกี่โมง
7 โมงถึงเที่ยงครึ่งครับเราเปิดให้เป็นเขาเรียก private สำหรับพี่ๆ biker ไม่แบ่งค่ายไม่แบ่ง CC ไม่แบ่งแบรนด์และ
ไม่แบ่งอะไรเลย
ไม่แบ่งอะไรเลยครับแล้วก็เข้ามาแล้วก็มาถ่ายรูปเรา block shot ไว้ให้
อ่าฮะ
เราเอาพื้นที่ตรงลานเครื่องบินที่ปกติมันไม่มีที่ใครจะได้เข้ามาง่ายๆเฉพาะวันนี้วันเดียวเท่านั้นครับแล้วก็มาถ่ายรูป block shot
แล้วผมเอาอันนี้มาบินได้ไหม
ได้ครับพี่ยินดีครับโหสำหรับน้าแมนครับน้าแมนยินดีเลยครับน้าแมนอยากทำอะไรทำเลยครับ
งั้นผมเอาสีไปพ่นเครื่องบิน
โอ้น้าแมน <laughs> เพราะคนที่รับผิดชอบคือผมนะพี่
เอาใครมีสีกระป๋องบ้าง
เอาอีกแล้ว
เนี่ยเอานี่มาบินด้วยวันนี้
อันนี้ยี่ห้ออะไรพี่
เอา hover
โอ้แบรนด์ใหม่เนี่ยเขาว่ากำลังดังกำลังเปรี้ยงกำลังป้าง
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
เป็น auto ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ระบบซึ่งผมอ่ะไม่เก่งเรื่องแบบ manual ไงแต่อะไรที่แบบว่าสมมุติว่าเราแล้วมันสามารถขี่ตามแบบรถไปได้ไหมพี่
ได้
เอาได้ด้วย
ไม่ความเร็วไม่เกิน40
ไม่เกิน40แต่ว่าเขาตามไปเรื่อยไม่หลุดนะพี่
ใช่ ใช่ใช่
ผมเคยใช้แล้วเล่นแล้วมันล่วงไปเลย
อันนี้รุ่นใหม่โคตรดี
โอ้เดี๋ยวยังไงผมขออนุญาต
ง่าย
ดูของพี่แมน
ได้ครับเดี๋ยวจะไปกินกับบรรยากาศให้
ว่าประสิทธิภาพเป็นไงได้ครับพี่ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณคร
ขัอบคุณครับน้าแมนครับขอบคุณครับ
บ นะเราขออนุญาตเป็นทางการใครด่าผมบอกมาทางนี้แล้วกัน
เรียบร้อยรู้เรื่องมอบตัว
<laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็จะมีอ c เซสซอรี่ต่างๆมาโชว์เนาะ โอ้เยอะแยะมากมายเราเข้าไปดูนิดนึงรถไฟฟ้าก็มากันนะแล้วก็มีน้ำมันเครื่องนะกันปะ แต่ที่แน่นอนเราก็เดินมาเราก็เห็นอยู่อย่างหนึ่ง นี่เขาเอารถไปจุ่มน้ำด้วยเอารถไปจุ่มน้ำทำไมไม่รู้ สวัสดีครับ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  เขารถไปจุ่มน้ำทำไมอ่ะอยากรู้ อ๋อเขาไปโชว์ว่าศักยภาพรถมอเตอร์เขาจมน้ำได้ นะก็ต้องขอบคุณมากๆที่ทำให้รู้ว่าความมั่นใจ โอ้จะ พี่ครับพี่จะไปประกาศถึงไหนครับพี่ อายเขาครับพี่
ฝากโปรโมทด้วยค่ะฝากโปรโมทด้วยค่ะ
นี่ฮะ รถไฟฟ้า
รถไฟฟ้าค่ะ แบรนด์ยาเดียยอดขายอันดับหนึ่งทั่วโลกนะคะ 16.5 ล้านคันต่อเดือนนะคะ
ฮะ
ทั่วโลก
เดี๋ยว
16.5 ล้าน
16.5 ล้านคันต่อเดือน
ใช่ค่ะ
เขาใช้แล้วโยนไม่ต้องชาร์จแล้วเปลี่ยนคันใหม่เลยเหรอ
มันมีหลายประเทศไงคะ หลายประเทศ
อ๋อตกใจ
ไม่ใช่ใช้แล้วทิ้งค่ะ เขามีหลาย ๆ ประเทศที่ขายนะคะ
สงสัยอนาคตน้าแมนต้องมาหารถไฟฟ้าแล้วเบื่อรถใหญ่แล้วขับรถเล็ก
เบื่อบิ๊กไบค์มาขี่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเล่น ๆ ได้นะคะเติมน้ำมัน
โอ้สัตว์
ไม่ต้องเติมน้ำมัน
ชาร์จไฟบ้านได้นะคะ อันนี้ไม่ต้องไปที่สถานีชาร์จชาร์จไฟบ้านได้เลยวิ่งได้สูงสุด
ได้กี่โล วิ่ง
80 กิโลเมตร
48 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้ยพอแล้วพอแล้วไม่ต้องเยอะขนาดนั้นเอาแค่เนี้ยวิ่งไป
ขี่ชิวๆไว้ขี่หน้าบ้านไปซื้อของเนาะ
เหมาะสำหรับพ่อบ้านใจกล้าที่อยากจะหนีเมียไปเที่ยวโดยไม่ให้มีเสียงนะฮะแนะนำเลย
เงียบมากเลยค่ะ เครื่องเงียบมาก
ค่ะ
เงียบมันไม่ใช่เครื่องมันมอไฟฟ้า
ไฟฟ้า
เหมาะสำหรับคนที่อยากเที่ยวแบบเงียบๆนะหนีไปเที่ยวจอดก็ไม่มีใครสงสัยด้วยประมาณนั้นแหละ
ลุยน้ำได้ด้วยนะคะ ขี่ลุยน้ำได้เลย
นะฮะเข้าไปจมน้ำด้วยนะฮะก็เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูต่อขอบคุณครับ
น้ำได้เลย ขอบคุณค่ะ
นี่ฮะเราก็มาดูอะไรวะเนี่ยกล้อง
เดี๋ยวว่าเบอร์วัด
มูฟู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จากค่ะกล้องของเราเป็นกล้องติดหมวกกันน็อกนะคะ เป็นแบรนด์มาจากไต้หวันค่ะ ฝากมูฟูไว้ด้วยนะคะบันทึกได้นาน7 ชั่วโมงค่ะ
ครับผมนี่
ค่ะ
ก็เป็นกล้องติดหมวกไว้บันทึกการเดินทางสำหรับใครที่อยากเดินทางแล้วก็มีกล้องติดหมวกหน้าหลังนะนี่ฮะมีอุ้ย มีบลูทูธผ่านมือถือด้วย
บลูทูธอยู่ในนี้ค่ะ
อะไรเนี่ย อ๋ออยู่ข้างในอ๋อนู่น
ใช่
นี่เราตัวนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวไหนคะ
ตัวนี้ครับ
ตัวนี้ให้ถ้าซื้อที่นี่ค่ะ 5,990
5,000 ต่อคำหนึ่ง 3,000
ถ้า3,000ไม่มีค่ะ
ไม่มี เสียใจจริงๆถ้ามีน่าจะไปติดหมวกกันน็อกตอนลงสนามซะหน่อยนะขอบคุณมากครับเดี๋ยวเราเดินไปเมื่อกี้เราเห็นดูคติพี่บอย กูไปไหนแล้วกับเจอรี่อ่ะ Hey Jerry where are you น่ะเดินมาละคนนี้เราต้องคุยคนหนึ่งพี่บอยดูคติพี่บอยสวัสดี
สวัสดีครับน้าแมน
Hi Jerry
สวัสดีครับ
ทำไมคุณไม่พูดภาษาอังกฤษแล้วลืมภาษาอังกฤษเหรอ
ลืมครับ
ได้เมียคนไทยแล้ว
ได้เมียคนไทยแล้วลืมภาษาอังกฤษ
ได้หลายคนด้วย
แล้วหลายครั้งที่คนชอบถามว่าไอ้คลัตช์กุ้งกิ้งกระดิ่งแมวเนี่ย
อ๋อ นั่นนะเอากุญแจไปเลยไป
แม่งโดนน้ำ โอ้ยไม่เอาดิพี่ไม่อยากขี่แล้วปวดหลัง
แล้ว
ไม่ทีเนี้ยปัญหาคือเดี๋ยวเราต้องกลับไปทำใหม่มีคนบอกว่าไอ้คลัตช์เนี้ยโดนน้ำไม่ได้
อ๋อ
เดี๋ยวเรากลับไปทำใหม่
โดนน้ำลายไม่ได้
แพ้น้ำลาย
แพ้น้ำลาย
แล้วเจอรี่อ่ะ ทำไมอยู่มาขี่ฮาร์เลย์อะไรกับเขา
ไม่รู้เหมือนกัน
ทิ้งดูกติไปแล้วเหรอ
ไม่นี่ไงที่ดูที่อยู่
อ๋อนี่ยืมที่ร้านพี่บอยมาใช่ไหม
ใช่ครับ
เราพูดคุยกันเรียบร้อยเราก็เดินเข้างานกันนิดนึง นี่ฮะกับพี่บอย รถพี่บอยเป็นดูคติก็จริงนะแต่ดูยางนะครับมาแกะดอกเอง <laughs> หยอกหยอก แล้วก็รถพี่บอยนี่เป็น Limited Edition นะครับขอโทษนะครับ Final Edition ด้วยเห็นปะ ลำเนี้ยไม่ถูกนะครับ 998S ตัวเนี้ยบอกเลยตัวนี้เนี่ยคัดที่เราพูดถึงในกุ้งกิ้งเนี่ยตัวเนี้ยเดี๋ยววันหน้าเราพาไปทดสอบไปดู ชุดนี้ชุดใหญ่นะครับ ไม่ได้ถูกนะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูบรรยากาศในงานว่ามีอะไรกันบ้างดีกว่านะ ตอนนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่เราเห็นก็เรื่องของเจ้า KTM RC8 ซึ่งจริงมันเป็นรถที่สวยนะ แล้วเสียงมันดุดันมากด้วย เอาตรงนะ นี่แหละ RC8 อันเนี้ยผมชอบจริงนะ RC8 เนี่ย 1190 เอาตรงมันเป็นรถที่ขี่สนุกนะ เพียงแต่ว่าบางคนอาจจะไม่ค่อยเห็นมันดูเจ้าของเราไป ลงแท็กมาแน่เลยอะโอ้โหวิ่งกันขนาดนี้ สุดจัดประหลัดบอกขอบอกเลย ถ้าเป็นอย่างเงี้ยโคตรเฟี้ยวอ่ะ เราต้องขอคุยกับเจ้าของกันหน่อยแล้วมั้งบอกเลยนะว่ามันต้องมีเหตุผล เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเจ้าของกันดีกว่านะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นเจ้าของปะครับ
เป็นเจ้าของครับ
ขอฟังเสียงก่อนได้ไหม
ได้ครับ
นี่ไม่ต้องเบิ้ลนะ เอาแบบธรรมดาสตาร์ทแค่สตาร์ทเฉยๆถามหน่อย
ครับผม ครับผม
ทำไมถึงชอบคันนี้
ตอนแรกก็ไม่ได้ใจมาเล่น KTM เลย แต่พอเห็นรูปทรงแล้วได้ลองขี่แค่ครั้งเดียวก็เท
ติดใจ
ใจไปเลย
เอาตรงๆนะ ผมเคยขับ RC8
ครับ
แล้วผมบอกเลยว่าเป็นรถที่กระโชกโฮกฮากดุดัน
ครับ
ขี่ในสนามดีมาก
ดีมากครับ
แล้วก็ดูดิฮะ นี่แสดงว่าต้องลงสนามบ่อย
พีระครับ
ทีละ ผมบอกอยู่อย่างหนึ่งนะ เป็นรถที่คนมองข้ามเยอะ เพราะด้วยเรื่องของศูนย์บริการ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าเราคุยกันตรงๆนะ ศูนย์บริการอาจจะแบบยังไม่ support หรือว่าเยอะเท่าไหร่
ครับ
แต่เป็นอีกหนึ่งคันที่ผมบอกเลยว่าขับโคตรมัน
โคตรดีครับ
โคตรดีด้วย โคตรมันด้วย
ใช่ครับ มันมากครับ
ได้มาครั้งแรกรู้สึกยังไง
ฟินฮะ Oh my god
เป็น โอ้โห
คือก่อนหน้านี้ผมขับ ตระกูลใบพัด
อ่า
นักเก็ตใบพัดและทีนี้พอได้ลองขับคันนี้ปุ๊บมันนอนไม่หลับเป็นอาทิตย์เลยฮะ
อ่าฮะ ฮะทำไมอ่ะ
มันอยากไปคันนี้แล้ว
อ่าฮะ
แต่ติดคันนั้นอยู่
อ่า
ก็เลยยอมเทคันนั้นทิ้ง <laughs> มาเอาคันนี้
แล้วเปล่าคันนี้
ใช่ครับ และตัวนี้ก็เป็นตัวเริ่มแรกของผมเลย
ในสนามเคยซัดไปเท่าไหร่
โอ้จำไม่ได้เลยฮะ เอามันอย่างเดียวเลย
<laughs> เอามันอย่างเดียวแต่เลขปลายยังไม่ได้ดูใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
บอกเลยว่าปลายคันนี้โหดมาก
ใช่ครับใช่ครับเพราะผมก็เล่นไปเล่นมาเริ่มต้นผมเนี่ยคือคันนี้แล้วอยู่กับค่ายส้มไปเนี่ยสักพักหนึ่งก็เลยโดดมาได้อีกคันหนึ่งมา
<laughs> แต่ เป็น
ซุปเปอร์ดุกครับ
ซุปเปอร์ดุก
ใช่ครับ
เบอร์
1290
1290ผมบอกตรงนะหยาบๆนะโคตรถอย <laughs> มันเป็นรถที่แบบ คนบ้าแล้วผมขี่มาสักเกียร์สองแล้วกระแทกหน้ายังลอยอ่ะ
ใช่ครับแล้ววันที่ผมได้รับรถคันแบบครั้งแรกเลยซูเปอร์ดุกเนี่ยผมออกจากซอยปุ๊บกระแทกฮึบแม่งลอยปุ๊บ
ใช่หน้ามันลอยเลย
<laughs> ใช่ครับ
ท้องมันเยอะจัด
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นการขับขี่ก็ต้องเรียนรู้มันด้วยแต่ก็สนุก
ใช่ครับ สนุกสนุกเป็นรถที่ขับสนุกมากเลยครับ
อ่าฮะ
ใช่ครับ
มันตอบโจทย์เกือบทุกย่าน
ทุกย่านความเร็วมันตอบโจทย์ตลอดเลยครับ
อ่าฮะขึ้นเนินไม่ต้องกลัวเลยไม่มีตึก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 
ใช่ เกียร์ห้าเนี่ยขับไปอยู่ดีๆกระแทกปุ๊บมันมาเลย
ใช่
ใช่ครับ
มันเป็นรถที่ค่อนข้างตอบโจทย์ดีเลยทีเดียว
แล้วเข้าโค้งผมว่ามันสุดยอดเลยครับ
ใช่ครับเนี่ยเพราะฉะนั้นขอบคุณมากครับ
ใช่ครับ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ลืมถามชื่ออะไรครับ
ทูครับ
ทู
ใช่ครับ
โอเคขอบคุณ
ทูเลขสองครับ
ขอบคุณมากคร
ขอบคุณครับขอบัคุณครับ
บ นี่บอกเลยว่าคันนี้โคตรเดือดโคตรเดือดผมเคยขับคันนี้นะผมบอกเลย นอนไม่หลับเหมือนกัน อยากได้แต่ยังไม่รวยพอก็เลยยังไม่ซื้อตอนนั้นนะบอกเลยว่าอีกหนึ่งคันที่แบบโคตร the best ครับ